เธอแปลคำว่ารักไม่ตรงกับฉัน แค่เรามองรักด้วยสายตา ต่างกัน
สวัสดีครับผมเหมือนเพชร อำมะระนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ของดิว อรุณพงศ์เพลงคำว่ารักของเราต่างกันนะครับจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของเพลงคำว่ารักของเราต่างกันนะครับก็เริ่มมาจากดิวนะครับเขาอยากได้เพลงที่พูดถึงความคิดของความรักในแง่มุมที่คนสองคนที่คิดแตกต่างกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพูดในมุมของผู้ชายที่คิดอีกมุมหนึ่งนะครับพี่ตุ๊กวรัชยาพรหมสถิตนะครับแต่งมาได้อย่างคมคายมากแล้วก็มีภาษาที่สวยงามมากครับ
ฉันรู้เพียงแค่เธอ คือโลกของฉันขาดเธอ เหมือนขาดใจ
เพลงนี้นะครับก็เน้นอะคูสติกกีตาร์เป็นหลักนะครับแล้วก็มีเครื่องดนตรีน้อยชิ้นมากนะครับก็จะมีเชลโลมีดับเบิลเบสนะครับแล้วก็ใช้เสียงดิวเนี่ยเป็นหลักเป็นเครื่องดนตรีหลักเลยที่ที่จะได้ยินกันชัดๆจะได้ยินเนื้อเพลงชัดๆดนตรีเนี่ยก็จะใช้ทางคอร์ดที่มีความเศร้าความเหงานะครับ คำว่ารักของเราต่างกันเนี่ยถ้ามีฝ่ายหนึ่งมาพูดด้วยเนี่ยมันก็จะดีนะครับดีกว่าผู้ชายพูดแค่ฝ่ายเดียวถ้ามีผู้หญิงมาพูดในมุมมองของผู้หญิงด้วยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่กว้างดีนะครับก็เลยเชิญนทมาร้องนะครับพอลองร้องดูครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอ้โหใช่เลยนะครับ
ความรัก แรกรักก็สวยงามดังเพลงรัก ที่ซึ้งในนิยาม
มันเหมือนกับเป็นการร้องสองคนพร้อมๆกันแต่อยู่ในในคอร์ดถ้าสมมุติว่าปิดเสียงดิวเนี่ยนทก็จะเป็นเสียงหลักปิดเสียงนทดิวก็จะเป็นเสียงหลักอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยร้องใน part ของแต่ละคนเนี่ยเหมือนกับทั้งทั้งคู่เป็นหลักนะครับแล้วพอมาอยู่กับเพลงนี้มันก็เหมือนกับมันสอดประสานกันอย่างลงตัวนะครับ
แปลคำว่ารักไม่ตรง กับฉัน แค่เรามองรักด้วยสายตา ต่างกัน
การทำงานในห้องอัดของทั้งคู่นะครับด้วยความที่ดิวเนี่ยเขาเป็นคนที่มีของเยอะมีความคิดมีไอเดียแล้วก็เรียนรู้ตลอดเวลานะครับแล้วก็โน้ตเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีทักษะดนตรีสูงแล้วก็ฟังเพลงเยอะนะครับแล้วก็เลยพอมาเจอกันเนี่ยมันก็เหมือนกับ brainstorm กันโน้ตเองเนี่ยก็มาร้องคอรัสเสร็จปุ๊บก็เอากลับบ้านไปตีความอีกว่า ในมุมของผู้หญิงเนี่ยจะพูดอารมณ์แบบไหนน้ำเสียงแบบไหนดิวเองก็ในมุมของผู้ชายจะพูดแบบไหนอารมณ์แบบไหนก็กลับไปตีความแล้วก็มาเจอกันนะครับ
ทำไมคำว่ารักของเรา ถึงต่างกันทำไมเธอและฉันไปกัน ไม่ได้
สิ่งที่อยากให้คนฟังรับรู้นะครับแล้วก็รู้สึกกับเพลงนี้ก็คือบางทีเนี่ยอยากให้เป็นตัวแทนลองฟังดูว่าจริงๆแล้วคนเรามันคิดต่างกันได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย เราเปิดใจคุยกันเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันก็จะจบครับผม
ฉันรู้เพียงแค่เธอ คือโลกของฉัน ขาดเธอ เห มือนขาดใจ แต่ไม่รู้ใจคนอย่างเธอ
แหมเพลงนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยนะว่าน้องภูมิใจในตัวพี่มากอะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยทีเดียวพี่ยังเขินอยู่เลยเนี่ย
โอ้ ใช่เพราะว่าพี่ดิวนะทำทั้งเขียน storyboard คิดพล็อตเรื่อง casting นักแสดงรวมไปถึงดูตบๆรายละเอียดอะ
อ่าไม่แบบพี่ต้อง
คอน ร้องเพลงอีกต่างหาก
พี่ต้องออกตัวไว้ก่อนจริงๆแล้วก็ไม่ได้เก่งฉกาจอะไรมากนี่ก็เป็น เอ็ม วี ตัวแรกของพี่เหมือนกัน
ผมก็ไม่ค่อยเก่งอะไรเลย
ไม่ใช่จริงๆจริงๆนี่เป็น เอ็ม วี ตัวแรกของพี่เหมือนกันอาจจะมีบางจุดผิดพลาดไปบ้างขออภัยไว้ด้วย
อุ้ยแต่มันเหมือนมันแบบพี่ดิวในฐานะผู้กำกับเนาะร่วมกับนทนะ
อ่าเอาละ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 
ดูแล้วก็เท่อะเสรีของอรุณพงศ์นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแจมคิดถึงพี่คนเดียว
ไม่
เออ
แจมคิดถึงพี่เซนกับน้องแอปเปิลด้วย
อ่า
และตอนนี้เนี่ยตอนอยู่ไต้หวันแจมก็รู้มาว่าตอนนี้ละครสุดสายป่านกำลังดัง
อ่า
ทั้งสองคนก็เล่นด้วยใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย
ใช่แล้ว
ขอฟังเพลงประกอบละครหน่อยได้ไหม
ได้เลยเพื่อแจมแล้วจัดให้เลยงั้นไปฟังเพลงยังรักเธอเหมือนเดิมจากพี่แบ้งค์ แคชกันดีกว่าครับ
ละครสุดสายป่านเนี่ยกำลังเข้มข้นทุกคนก็อย่าลืมชมด้วยล่ะทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มสิบนาทีทางททบห้าค่ะ
ครับผมนี่แล้วก็ถัดมานะ
จะ
วันพุธพฤหัสเนี่ยมีอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกไม่แพ้กันเลย
อืม เรื่อง
ปีกมาร
ปีกมาร
ถูกต้องแล้ว
อ๋อเรื่องนี้เนี่ยมีมารก็ต้องมีเทพมาพิทักษ์ไง เจอพี่สอนรามพระเอกในดวงใจของข้าพเจ้านะคะนอกจากนี้ยังมีพี่แป้งออนจิรารวมไปถึงพี่โตโน่
<laughs> อ่า อ่าเพื่อนผมเพื่อนผมตอนน้องพากิน
โอ้เขามาเล่นละครเรื่องนี้กันยังไงก็อย่าลืมชมด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้เบรกกันสักครู่นะผมช่วงหน้ามีอะไร
ช่วงหน้านะคะจะพาไปชมภาพบรรยากาศการขายบัตรกัน
กัน
แมนโชว์คอนเสิร์ตรอบ
แมนโชว์
presale ค่ะ
ที ทรี Facial Foam ธรรมชาติสร้างผิวสวยธรรมชาติ
ที่จะพาไปชมภาพบรรยากาศการขายบัตรคอนเสิร์ตกันแมนโชว์รอบ presale
พี่กันเขาขายเองเลยนะ
บอกก่อนดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้ดูคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันคราวที่แล้วแล้วรู้สึกว่าสนุกมาก
อ๋อดังนั้นเนี่ยก็เลยมีคอนเสิร์ตนี้มาเป็นครั้งที่สอง
ใช่แล้ว
กันแมนโชว์ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะ
อ่าฮะ
ร้องเพลงเดี่ยว
เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมไปดูภาพบรรยากาศการขายคอนเสิร์ตกันแมนโชว์รอบ presale กันก่อนเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
มีบัตรแล้วเนี่ยรับรองเลยว่าคุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเพราะว่าสนุกแน่นอน
ยังไงต้องรอติดตามชมความเคลื่อนไหวของคอนเสิร์ตนี้ให้ดีนะคะ
ใช่แล้วครับผมอ่ะนะหนึ่งหนุ่มจบไปอีกหนึ่งหนุ่มที่ผิวเข้มหน้าไทยมีรักยิ้มยิ้มหวานเหมือนกันอีกคนหนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะคนนี้ต้องเป็นเดอะสตาร์เก้าแน่ๆเลย
อ่าชื่อ
พี่อ้น
อ่าฮะครับผมวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงไม่รับปากจะพยายามของน้องอ้นกันครับผมใครที่รอฟังเพลงนี้อยู่ไปชมกันเลยไม่รับปากแต่จะพยายามมาเพลงเพราะมากๆเลยถ้าเกิดใครชอบเพลงนี้นะครับผมอุดหนุนอัลบั้มได้เลยอัลบั้ม
อ่าฮะอ่าฮะ
The Star วางแผงแล้ว
ถูกพูดถึงแหมเห็นดูเอ็มวีอ้นแล้วก็คิดถึงภาพบรรยากาศตอนนั้นนะ
อ่าฮะ
ที่แบบว่าเขากำลังลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์ระหว่างอ้นกับตั้ม
ครับผมถ้าเกิดใครคิดถึงบรรยากาศเหมือนแจมนะครับผมไปหาซื้อ ดี วี ดี บันทึกการแสดงสดคอนเสิร์ต The Star เก้ารอบชิงชนะเลิศชมกันได้เลย
งั้นตอนนี้ เนี่ยเราไปพักกันก่อนช่วงหน้าจะพาไปชม
ครับ อ่ะฮะ
Making of Music Video คุณและคุณเท่านั้นของแกงส้ม
ครับผมตอนนี้อย่างที่สัญญากันไว้จะพาไปชม
ค่ะ
Making of เอ็ม วี คุณและคุณเท่านั้นครับผม
ใช่จะพาไปชมกันนะคะว่าเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอนี้เนี่ยมีความยิ่งใหญ่อลังการมากแค่ไหน
ถูกต้อง
นักแสดงทุ่มเททีมงานก็ทำงานกันละเอียดมากเลยนะ
คือคือ เอ็ม วี เนี้ยบอกมาก่อนเลยนะครับผมบอกก่อนเลยว่าทุกคนตั้งใจมากและทุกคนเตรียมงานเป็นอย่างดีมากประชุมงานกันโอ้โหล่วงหน้าเป็นเดือนเดือนน่ะ
ค่ะ ถูกต้อง
ครับผมงั้นเราไปชมเลยครับ Making of Music Video คุณและคุณเท่านั้นครับโอ้
คุณและคุณเท่านั้น
เอ็ม วี เท่มาก
ชอบอ่ะ
แกงส้มดูหล่อมาก
เออเขาบึกขึ้นนะ
ใช่
ในใน เอ็ม วี ก็มีฉากอุจะอุจะออกกำลังกายอ่ะ
พี่ พี่พี่อยากเล่นฉากใต้น้ำมากเลยอ่ะพี่อยากลงไปดำน้ำมากแล้วก็บอกว่า
อยากจะดำน้ำกับแพตตี้เลยสิ
แล้วลงไปแล้วแบบช่วยก็อ่ะ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
มีปลายปอดด้วยอ่ะ
โอเคโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่ดิวไป พูดคำเหล่านี้กับแกงส้มในสัปดาห์หน้า
อ่ามาใช่ไหม
ใช่เขาจะมาเป็นรับเชิญของรายการเรา
แจมติดต่อเลยเหรอโทรไปหาบอกว่าแกงส้มมาหน่อยนี่เลยเหรอ
ใช่ please ได้โปรดมารายการเราหน่อยพี่ดิวอยากจะดำน้ำอยากจะสัมภาษณ์มากอยากจะแบบเป็นยังไงอ่ะ
ครับผมเอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าเจอกันกับแกงส้มนะครับผมแฟนคลับรอกันให้ดีนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพักกันสักครู่ก่อนดีกว่าครับผมช่วงหน้าเจอกันใหม่ครับ
อ่า จ้ะ
ครับผมอันนี้ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีก่อน
จ๋า ข้าพเจ้าตกใจ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเดอะสตาร์ของเราได้รางวัลลูกกตัญญูถึงสองคน
ใช่ใช่ใช่สองหนุ่มคนนั้นก็คือพี่ตุมตามและพี่โดมจารุวัฒน์
ใช่แล้วจริงๆสองคนนี้กตัญญูจริงๆนะอย่างตูมตามตอนนี้ก็ซื้อบ้านให้พ่อให้แม่แล้ว
เก่งอ่ะ
ใช่และโดมเนี่ยก็ทำงานนะครับผมแล้วก็ให้เงินคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็แบบเป็นลูกกตัญญูมากๆเลย
อยากได้บ้างทุกวันนี้ยังขอเงินแม่อยู่เลยอายเขาไหม
<laughs> ไม่ไม่เดี๋ยวก็ทำงานได้ครับผมพูดถึงโดมแล้วเรามาฟังผลงานเพลงของโดมดีกว่า
ค่ะ โอ้ยเพลงนี้เศร้าอ่ะ
อ๋อน้ำตาจะไหลไหม
ชอบชอบพี่โป๊ป
ครับผมโอเคถ้าชอบนะไปดู เอ็ม วี พร้อมกันครับเรื่องจริงเรื่องสุดท้ายครับตอนนั้นไปงานกับโดมไปงานกับโดมด้วยกันแล้วอยู่หลังเวทีแล้วฟังโดมร้องน่ะโอ้โห
อ่าฮะ โอ้ยลมแทบจับ
รู้สึกมันหวิวไปทั้งใจเลย
ทำไมอ่ะ
เขาถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมาก
เนื้อเพลงมันกระแทกใจด้านไหนหรือเปล่า
ไม่พี่พี่รับถึงอารมณ์ที่เขาถ่ายทอดออกมาได้ไง
รักพี่โดมอยากจะซาบซึ้งในเพลงดังพี่ดิวอย่าลืมดาวน์โหลดเพลงไปด้วยนะคะของแท้นะ
<laughs> ใช่ ใช่แล้วครับผมคุณภาพน่าสนับสนุนจริงๆนะครับผมแต่พูดถึงน้องสาวโดมอีกคนนึงเลย
น้องคนไหนอ่ะมีตั้งหลายคน
น้องดี
อ๋อน้องดี
อ่าน้องดีนะครับพลังเสียงไม่แพ้กันเลยถึงแม้พลังเสียงจะหนักแต่ว่าเพลงของเขาเนี่ยชื่อว่าตัวเบาๆ
โอ้ ซึ่งเสียงฟังแล้วชวนฝันมากอะ
ครับผมงั้นไปฟังเพลงนี้พร้อมกันดีกว่าครับผมตัวเบาๆครับครับผมใครชอบก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมทั้งริงโทนเสียงรองสายแล้วก็ full song นะ
ถูกต้อง นี่พี่ดิวตอนนี้เวลาจะหมดแล้ว
อ่า
แต่แจมยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ
ครับ
จำเอาไว้แล้วก็ไปด้วย
อ่าฮะ
มันเป็นงานที่พี่ฤทธิ์จะไปแจกลายเซ็น
อ๋อต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะครับผม ดี วี ดี Summer Concert คิดถึงซึ้งป่าเนี่ยวางแผงแล้วที่ บี ทู เอส ทุกสาขาแต่ว่าวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเนี่ยฤทธิ์จะไปแจกลายเซ็นด้วยที่ บี ทู เอส สาขาเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ค่ะ แฟนคลับอย่าลืมนะคะ ติดตามไปขอลายเซ็นได้กับเจ้าตัว
ได้เลยตอนนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วครับผมเราสองคนตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ